สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสองเขียวเหนียวซับปี สอง มาอีกแล้วครับผม วันนี้นะครับจะมาพูดถึงการส่งซองไร่เทพมาชิงโชคครับซองไร่เทพใช้แล้วอย่าทิ้งครับ รวบรวมมาเขียนชื่อที่อยู่ของท่านใส่กระดาษมาแบบนี้แม็กติดมาก็ได้ เขียนลงมาในซองแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าขี้เกียจเขียนก็ไม่เป็นไร พิมพ์มาเลยก็ได้นะครับ รวบรวมมาทั้งหมดนี้นะครับ ใส่ซองจดหมายส่งมาทีเดียว หรือว่าใส่ซองเอกสารแบบนี้มาก็ได้นะครับ หรือว่าทุกท่านมีเยอะมากๆ ใส่มาทั้งกล่องแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ใช้กล่องไร่เทพของเรามาใช้ซ้ำก็ได้ครับ ปีนี้พิเศษสุดๆ ฉลากดินเทพของเรานะครับ ก็สามารถเขียนชื่อที่อยู่นะครับ ส่งมาชิงโชคได้เลยนะครับ ที่บ้านเลขที่ หนึ่ง อาคารมนพิชิต แขวงบางโพงพางเขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ ส่งมาได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมครับผม ส่งกันมาเยอะๆนะครับ